หาดดงตาลที่ตั้งอยู่ติดกับหาดจอมเทียนในวันนี้ไม่เหลือร่องรอยในอดีต ปัจจุบันเหลือให้เห็นแต่โรงแรมคอนโดสูงเสียดฟ้า ร้านรวงคลับบาร์ ป่าคอนกรีตที่เข้ามาแทนดงตาลโตนดที่ล้มหายจนแทบจะสูญพันธุ์ เหลือให้เห็นพอให้หวนคิดถึงอดีตบริเวณใกล้กับสวนน้ำพัทยาปาร์ค ที่บริเวณนั้นยังเป็นที่ว่าง ไม่มีสิ่งปลูกสร้างเหมือนในบริเวณอื่นๆฉากในหนังเรื่องอินทรีทองที่เป็นการดวลปืนระหว่างผู้ร้ายกับตำรวจ เผยให้เห็นภาพหาดดงตาลสมัยนั้น ที่มีต้นตาลตระโนดขึ้นจำนวนมาก และอีกฉากหนึ่งที่ตำรวจกำลังยกพลขึ้นบก ก็เห็นเกาะล้านเป็นแบ็คกราวด์อยู่ด้านหลัง ฉากจบของหนังเรื่องอินทรีทองเป็นฉากที่อินทรีทองปราบเหล่าร้ายเสร็จ รวมถึงอินทรีแดงตัวปลอม ก่อนที่พระเอกจะเปลี่ยนไปใส่ชุดอินทรีแดง วิ่งไปเกาะบันไดที่โรยจากหอที่มีนางเอกเพชรชลา สวมบทวาสนาแฟนสาวของโรมฤทธิไกรมารับ มิตรชัยบัญชากระโดดเอื้อมมือเกาะบันไดสลิง มือขวาจับที่ขั้นที่สี่และมือซ้ายจับอยู่ขั้นที่สามเขาจับขั้นบันไดไว้อย่างนั้นแค่กำขั้นบันไดไว้ในอุ้งมือของเขาและดึงตัวขึ้น เขาเหวี่ยงตัวเบาๆหนึ่งครั้งงอเข่าขึ้น แล้วเกาะนิ่ง เฮลิคอปเตอร์บินออกไปผ่านหน้ากล้องพาร่างของอินทรีแดงห้อยแหวกว่ายไปในท้องฟ้า เมื่อนักบินกำลังจะนำเครื่องบินกลับมายังจุดตั้งกล้อง ร่างของมิตรชัยบัญชาได้ถอยร่นมาเกาะอยู่ที่ขั้นสุดท้าย มือซ้ายหมดแรงหลุดจากการเกาะกลุ่ม ร่างของมิตรชัยบัญชาปลิวร่วงลงมาอย่างมีสติเขากางแขนกางขาก้มหน้ามองลงมายังบึงน้ำเบื้องล่างท่าทางคล้ายดิ่งพสุธา ร่างของเขาปลิวร่วงลงมาอย่างรวดเร็ว ดูดีในระยะแรกแต่ในที่สุดหัวก็ทิ่มลงมาคล้ายกับนกปีกหัก ร่างของเขาปลิวลงข้างจอมปลวกขนาดใหญ่ กระแทกกระดอนกระเด็นไปไกลอีกเกือบสองวา ร่างแหลกยับเยิน นอนคุดคู้สงบนิ่งอยู่ในชุดทำงานชุดสุดท้ายของเขาในชุดอินทรีแดง ที่ใบหน้ายังสวมหน้ากากหัวนกสีแดง มือทั้งสองข้างยังสวมถุงมือสีดำ ผลการชันสูตรพลิกศพยืนยันว่าเขาเสียชีวิตทันทีเพราะร่างกายแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี สิ่งที่ยังเหลือไว้เตือนความจำจนถึงปัจจุบันกับเหตุการณ์ที่ช็อกวงการบันเทิง ก็ตรงถนนจอมเทียนสายสอง เลยแยกหนุมานไปสักหนึ่งร้อยเมตร พื้นที่ของโรงแรมจอมเทียนปาล์มบีช หน้าสำนักงานสรรพากรพื้นที่ชลบุรีสาม ด้านข้างศาลบริเวณเดียวกัน เป็นลานขนาดใหญ่ที่มีรั้วเหล็กสีน้ำตาลเข้ม สามารถนำรถเข้าไปจอดได้อย่างสบาย แล้วเดินทะลุผ่านช่องประตูเล็กๆ เข้าไปไหว้สักการะศาลมิตรชัยบัญชาได้ เป็นอนุสรณ์สถานเพียงแห่งเดียว ที่ตั้งของศาลมิตรชัยบัญชา อันเป็นจุดที่พญามัจจุราชกระชากวิญญาณออกจากร่างของพระเอกอินทรีทอง เป็นเรือนไทยไม้สักขนาดย่อม ภายในศาลมีรูปหล่อทองเหลืองขนาดเท่าตัวจริงของมิตรชัยบัญชา พร้อมภาพถ่ายหลากหลายอริยาบถ เป็นการเตือนความทรงจำให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมากราบไหว้ ได้หวนคิดถึงพระเอกตลอดกาลของเขา ภายในศาลลายล้อมตลบอบอวลไปด้วยควันธูป เปลวเทียน ตุ๊กตาแก้บน ช้างม้าไก่ เสื้อผ้าเครื่องแบบทหารอากาศ อาหารคาวหวาน ใครได้มีโอกาสมาพัทยาจอมเทียน อย่าลืมแวะเวียนมากราบไหว้ขอพร พระเอกตลอดกาล ตำนานที่คนไทยไม่มีวันลืม ที่ศาลมิตรชัยบัญชาแห่งนี้กันนะครับ